อาจารย์เธียรชัย สุขเที่ยง หรือที่เหล่าลูกศิษย์ต่างเรียกกันว่า ครูเทียน เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเพลงกว่า สามสิบ ปี ครูเทียนเป็นทั้งผู้อำนวยการสถาบัน Voice Studio ครูเพลง ครูผู้สอนนักร้องเดี่ยว และประสานเสียง เป็นผู้ฝึกร้อง การร้องประสานเสียง
พ่อครูก็เป็นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นมหาบุรุษก็ได้ เพราะว่าเป็นผู้นำในเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยนะฮะและนอกจากนี้แล้วนะที่ที่ศรัทธามากก็คือในในส่วนของความเป็นคีตกวีนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ที่น่าจะชื่นชมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าท่านก็ได้ฝากผลงานในส่วนนี้ด้วยครับแล้วก็บารมีที่ท่านได้เป็นผู้นำจิตวิญญาณของประชาชนอีกหลายคนในในประเทศไทย แล้วก็เพลงเพลงที่ที่พ่อครูแต่งเนี่ยนะฮะผมรู้จักรู้จักหมด รู้จักหมดหารู้จักหมดทุกเพลงเพลงในเรื่องโทนเนี่ยรู้จักหมดรู้จักทุกเพลงครับ เพราะว่ารู้จักกับคุณหมอพันธิวานานแล้วครับแล้วก็คุยกันเรื่อยๆแล้วก็แนะนำแนวคิดนะครับว่าเราลองมาทำเอาเอาเพลงของ พ่อครูเนี่ยมาทำกันไหมอะไรเนี่ยฮะครับผมก็เลยเออดีนะก็เลยอยากจะเอาเพลงเราเนี้ยมาทำเป็นประสานเสียงเป็นอะคาเปลล่าหยาดอรุณเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเพลงที่มีพลังบวก มันเป็นเพลงที่มีพลังบวกเราฟังแล้วสดชื่นเป็นให้กำลังใจกับทุกๆคนได้ฟังแล้วมันก็มันก็เป็นเป็นเสริมจิตวิญญาณเนี่ยก็เลยชอบเพลงนี้มากๆฮะชอบเพลงนี้มากๆส่วนฟ้าต่ำแผ่นดินสูงนี่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นเป็นชาวฟ้าฝ่ายชายเป็นชาวดินอะไรเงี้ยแล้วเราจะมารักกันไม่ได้หรือก็เลยชอบเพลงนี้แล้วเพราะมันได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ
จากการชักชวนมาร่วมทำเพลงของแพทย์หญิงพันธิวา ศิลรัชตานันท์ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้จุดประกายความคิดที่จะนำบทเพลงของครูรักรักพงษ์มาขับร้องประสานเสียง จึงได้เกิดการรวมตัวของคณะนักร้องประสานเสียงสมัครใจ จากจังหวัดเชียงใหม่ และกรุงเทพ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ชีวิต ในงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครู
ตอนตัดสินใจเนี่ยประมาณมีนาละฮะเพราะว่าจะเอาคอรัสที่กรุงเทพนี้ไปและทีนี้พอไปเล่าให้เชียงใหม่มีใครจะจะ volunteer มาไหมอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ปรากฏว่ามากันสิบเอ็ดคนนะจากเชียงใหม่เอาเงินใส่ขันกันเช่ารถมากันอะไรอย่างเงี้ยฮะครับก็ภูมิใจมากๆเขาอยากจะมาภูมิใจครับภูมิใจที่ได้มีส่วน มามาร่วมในคอนเสิร์ตครับ
ครูเทียนนำคณะประสานเสียงจากคณะเวียงพิงเชียงใหม่ และคณะ The East Wing Chorus กรุงเทพ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ชีวิต มาร่วมขับร้องประสานเสียง พร้อมแพทย์หญิงพันธิวา สินรัชตานันท์ ในเพลงหยาดอรุณ และเพลงฟ้าต่ำแผ่นดินสูง ประพันธ์โดยครูรักรักพงษ์ จากแรงศรัทธาในครูรักรักพงษ์ ผู้ร่วมประสานเสียง มาร่วมสานพลัง เพื่อสรรสร้างการขับร้องบทเพลงในครั้งนี้ ทุกคนล้วนมีความยินดีที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานคอนเสิร์ต แต่ละท่านมีความตั้งใจ มุ่งมั่น ทุ่มเทกับการฝึกซ้อมประสานเสียง ในระยะเวลาที่จำกัดให้ออกมาดีมากที่สุด
มันเป็นคุณค่าของชีวิตที่คุณค่าที่มากที่สุดก็คือได้ขับร้องเพลงที่ มีความหมายดีนี่รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลย
จากการพูดคุยกับคุณแววสิริ พัฒนทอง หนึ่งในนักร้องประสานเสียงจากกรุงเทพ ได้เล่าว่า งานในครั้งนี้ ครูเทียนมีความตั้งใจ มุ่งมั่น กับการร้องประสานเสียงในครั้งนี้มาก
มาในงานนี้วันนี้นะครับก็ได้รับ แรงบันดาลใจความอบอุ่นใจไมตรีจิตอย่างมากๆเลยนะฮะกับกับทีมงานทุกๆท่านนะครับรู้สึกประทับใจและเพลงนี้เนี่ย ท่านท่านพระครูทำแต่งทำนองได้ได้ไพเราะมากๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายๆกับเพลงคลาสสิก น่าฟังมากนะครับส่วนฟ้าต่ำแผ่นดินสูงนี่ก็ก็ เป็นเพลงที่ คล้ายๆเป็นเหมือนสัญญาณจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตามนะฮะไม่ว่าอาจจะแบ่งชนชั้นกันไปอยู่เป็น ผู้คนชั้นฟ้าหรือเป็นชาวดินอะไรยังไงก็ตามเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็จะเคารพในศักดิ์ศรีของมนุษย์เหมือนกันแล้วเราก็จะมาพบกันได้ตรงครึ่งทาง
ความตั้งใจของครูเทียน และเหล่าศิลปิน นักร้องประสานเสียง ที่ผ่านการฝึกซ้อมอย่างภาคเพียร จนทำให้เกิดเสียงร้องที่ทรงพลัง ผ่านบทเพลงอันมีคุณค่า สู่ผู้ชม เพื่อบูชาพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ได้รับการตอบรับก็เกิดความประทับใจ ทั้งผู้ขับร้อง ผู้ร่วมกันร้อง และผู้รับชมเป็นอย่างมาก ด้วยเวลาอันจำกัด อยู่คนละจังหวัด ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะมารวมมวล ในการสานพลังขับร้องบทเพลงแห่งธรรม ทุกคนต่างทำด้วยความยินดี เต็มที่สุดกำลังตามความสามารถของแต่ละคน